ทางการเวียดนามเตรียมประกาศให้การเล่นพนันกีฬาเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย หลังจากที่เห็นประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์รวมถึงประเทศอื่นๆในเอเชีย เช่นญี่ปุ่น ประสบความสำเร็จ หลังจากที่ยอมให้ธุรกิจประเภทดังกล่าวเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งทางการเวียดนามเชื่อว่า หากการเล่นพนันกีฬากลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนั้น จะช่วยทำให้ธุรกิจการพนันผิดกฎหมายลดจำนวนลง ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่ออัตราการเกิดอาชญากรรมภายในประเทศ โดยการผ่อนปรนให้การเล่นพนันกีฬาเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายนั้นนะคะ เป็นเรื่องที่ได้รับการถกเถียงมาเป็นเวลานานในสังคมเวียดนาม เนื่องจากชาวเวียดนามจำนวนมากที่นิยมเล่นการพนัน มักจะเดินทางมายังประเทศกัมพูชา เพื่อเข้าบ่อนคาสิโน ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งนิยมที่จะเล่นการพนันแบบผิดกฎหมาย เนื่องจากบ่อนคาสิโนภายในประเทศนั้น อนุญาตให้แต่ชาวต่างชาติเท่านั้นที่สามารถเข้าไปเล่นได้ อีกทั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ การเล่นพนันฟุตบอลอย่างผิดกฎหมายได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากชาวเวียดนาม ทำให้ทางการเริ่มหันมาพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง แม้ว่าจะยังมีหลายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานายเฟืองดิงเวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของเวียดนาม ได้เดินทางเยือนสิงคโปร์เพื่อศึกษากฎหมายการพนัน รวมถึงกฎระเบียบทั้งหลายที่ทางการสิงคโปร์นำมาบังคับใช้ นอกจากนี้เขายังได้เข้าไปชมการพนันแข่งม้า รวมถึงคาสิโนต่างๆ เพื่อศึกษารายละเอียด ก่อนที่จะนำมาร่างเป็นกฎหมายเพื่อนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีเวียดนามต่อไป ซึ่งเบื้องต้นยังไม่มีการระบุไว้ว่าร่างกฎหมายดังกล่าวจะใช้เวลาในการร่างนานเท่าใด อย่างไรก็ตามค่ะหลายฝ่ายแสดงความมั่นใจว่าหลังจากที่เวียดนามเปิดให้การพนันกีฬาเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนั้น จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก โดยล่าสุดผู้บริหารของลาสเวกัสแซนด์ซึ่งเป็นรีสอร์ทคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของลาสเวกัสได้ติดต่อทางการเวียดนาม เพื่อขอเข้ามาลงทุนในประเทศ หากทางการเวียดนามเปิดให้มีการพนันกีฬาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ขณะเดียวกันทางการฟิลิปปินส์ก็กำลังพิจารณาเรื่องดังกล่าวเช่นเดียวกัน เพื่อหวังดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในประเทศเพิ่มมากขึ้นค่ะ